ไม่ขึ้นดีนะเอ๊ะไม่ขึ้น
We have secured
ต้องไป
That's the objective.
objective Easy.
Capture it!
ซีเดี๋ยวผมไปเปิดแมปให้เพื่อนดูลง หน้าที่เราเปิดแมป โหลด ไม่ไงตัวหนึ่ง เฮ้ย
Objective Dog is now under our control.
ผมเล็งสูงเกินไปนิดเดียวเองเมื่อกี้ ใช่มันคานอยู่ นี่ไงยิงขา ไม่จำเป็นต้องโดนหัวก็ได้แต่ให้ยิงตายพอแล้ว เคซีเราเข้าได้แล้วนะ ผมจะคอยส่องเลยไกล นี่ไง เออ สวย ครับ
Look over there!
มาร์คกันซีไว้
Don't let the enemy close in on this objective!
เปิดแมปให้เพื่อน นั่นไงมันต้องอยู่สักที่แหละนั้น รู้จุดแล้วนี่ รู้จุดเขาก็จัดการ เฮ้ย เออเอา พลาดตายไปไหน ได้ยินเสียงจากทาง ยิงด้วย นี่ไงขอบคุณเพื่อน ฮะ แสดงว่าเข้ามาทางเดินนะ นี่ไงยิงด้วย ยิงฟ้าเลย โดนรถถังเหยียบนี่ไงซ้ำ มันต้องวางสตาร์วีคอนไว้ก่อนแน่ นี่ไง อย่าเพื่อน มันก็ เป็นท่าตายที่สยดสยองที่สุดที่เคยเห็นมา ในเกม Battlefield เจ้าช่วย ไม่มีอะไรที่มัน ผมนึกว่าผมไม่มีอะไรที่มันน่ากลัวเท่าท่านี้แล้วนะมันเหมือนแบบว่า มันไม่โดนลูกโม่ผมตาย เหมือนแบบว่าผมยิงแล้ว พื้นไม้มันหักแล้วไม้ก็ทิ่มแล้วมันก็หล่นแล้วก็โดนไม้ทิ่มตรงท้อง
Attention, we no longer control objective Charlie.
ตีแตก ออกรีบออกรถนี้เปราะบาง เป็นรถที่แบบว่า ง่ายสุด เข้าหัวแตก
Enemy armored vehicle there!
โอ้หมอกหายแล้ว
We have control of objective Charlie.
ทีนี้มัน stealth ไม่ได้แล้วเราก็ stealth ไม่ได้เหมือนกัน จริงๆแล้วคนมันหายากมากเลยมันก็32คนนะเนี่ย ไปไหนกันหมดดิ ก็มีพวกเศษๆที่ออกไป อยู่ตรงขอบ ต้นไม้เนี่ยพุ่มไม้คอยรับ รถถัง สวัสดีเพื่อน อู้นอนนอนเลยวุ๊บวุ๊บวู้
Take control of the objective here!
นอน โอ้รถถังเผามันเลยเพื่อน เผามัน
Alert! The enemy has broken our hold on objective George.
เอ้ยเกือบ มันเกือบเอาลังไม้ที่นอนเลยนี้ โอเคสุดท้ายคือ E คือจุดที่คนเยอะสุดเลย หน้าที่เราครับเปิดเลย มีเสียงเท้าเยอะมาก นี่ไง ลูกโม่นี่แหละ ลูกโม่ครับสไนนัดเดียว ลูกโม่จะได้ปิดจ็อบอย่างรวดเร็วเพื่อน มันลูกเดียวเอา
There's an enemy tank!
RPG ป่ะ
Pay attention here!
โอ้มันเยอะเยอะเกิน โอ้ my god นี่คือจำนวน เยอะเยอะมาก โอ้ วิ่งวิ่งวิ่งอย่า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  อะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ มันเยอะเพื่อนสวย รถยิง โอ้มี แต่มันแตะยูทีไม่ไหวละ ไม่อยู่แล้ว วาย โอ้ยเล็งไม่ได้ มันเล็งไม่ได้ถ้าตอนที่นอนอยู่แล้วกดลุกขึ้นมันจะเล็งไม่ได้นะมีดีเลย์
We now have control of Objective Easy. Let's not lose it to the enemy.
Oh my god
Dog.
E มีเต็มเลย E เนี่ยแถบเนี้ยแถบ E เอา D แตก
That's the objective. Capture it!
The enemy is gaining control of the battle. Take back their objective.
Stay alive!
โอ้สเปาต่อ รู้เลยว่าหมอต้องอยู่ มันต้องมีนี่กูไต่หรือซอกไปเนี่ยโอ้ my god รอดได้ไงเนี่ย โอ้ดิ้นเลย ยิง
Our forces now control Objective Dog.
โอ้ยมันมากันเป็นคู่ อ๋อ ตามป่าต้นไม้เนี่ย เราต้องทำลายไม่งั้นมันก็เกิดเรื่อยๆ
Objective Dog is no longer under our control.
Have a look here.
โอ้โหสตาร์บีคอนมันอยู่ในนั้นแน่นอน ผมกลับมามั่วนะ ว่าแล้วมันต้อง ได้แต่ที่ชอบ
The enemy has control of Objective Baker.
Oh my god โอ้ย คักนี่แหละ อะไรเพื่อนใช้ที่ดีที่สุด
Objective Baker is under our control.
ฮ่า มันรู้จุดหมดแล้ว Well, that sucks. Oh no. โอ้หายแล้ว ผมชอบที่คักมันแบบว่ามันมีกระสุนแม็กหนึ่งให้6นัดอะซึ่งมัน confirm แบบว่า sniper มันต้องใช้2นัดในเกมนี้ ซึ่งถือว่าดีมากเลย โอ้ย โอ้ my god นี่ไง ยิงเหรอ หมดแล้วเปิดแมปหมด มันอยู่ในกลุ่มเต็มเลย หัวแตก SPG SPG มันยิงระยะนี้แม่นมากเลยเนี่ยคือมาชุดเดียวหายเลย น่าจะโดน เข้าหัว ตัวเฉย ลองเลย สวย นี่ไงคลิกโดน ประตู ลิคิสโด
We have taken
โอ้เจ็บตามกันได้เจ็บ
We have established control at Objective Charlie.
โอเค ต่อไปคือดี สวยเพื่อน วางกลางไว้ก่อน
Let me take this objective.
พระเจ้า
Objective Charlie has been lost.
ไม่ตาย นี่แก้ให้อันนี้ตายจริง เออมันก็ได้คิวนั้นละ
Armor up ahead!
โอเค ได้ อุ้ยเห็นปะ มันเป็น sniper แบบเป็น sniper ในเวอร์ชัน มีคนมาเบื้องรถเพื่อนฉัน ไม่มีทาง
We have control at Objective Charlie.
Eyes over there!
โอ้โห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  โอ้ เข้ากับแมตช์ที่แล้ว แต้ม เออเพื่อนรอที มันทำคาร์บอมเหรอ เราทำคาร์บอม โอ้รถถัง3 คัน เจ้าช่วย ดูมันดิ ฮ่า ฟา อันนี้มันได้ครับ <laughs> ที่สุด ไอ้ ก็แต่กูมาอะไรเนี่ย ไอ้พูม่าไม่หุ่นมากมันเป็นรถถังเดียว มันเอาไว้กำจัดคนโดยเฉพาะอ่ะพูม่าเกลียดมาก ที่ผมเจอสไนมันทาง จากระยะเนี่ย ไปไหนแล้ว ผมน่าจะยุติ ใช่
Stay close and defend the objective.
Objective Able. We have lost our hold of Objective Charlie. We have taken control of Objective Easy. Objective Baker is no longer secure.
นั่งอยู่บนรถก็แตกแล้วนะ สวยเพื่อน
Capture the objective here.
ไม่รู้เลย
Let's take control of that objective.
โอ้ my god วู้ฮู้ damn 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 Oh boy Oh boy นี่ถึงครับ นี่ไง ความไวของปีศาจ บอกเลยผมนี่เร็วพอๆกับนักวาดเฮนไตนะ ความไว ไม่เสีย ไม่วิ่งกันค่อนข้างเร็ว เร็วดิ เปิดแมป ทุกคนต้องรู้ ต่างๆ
JV2 requested to drop at these coordinates.
ไม่มีใครเหลือแล้วตรงนั้น จบเกม อู้รอบสองถือว่าตายเยอะขึ้นแต่ได้คิวได้มากขึ้นนะ2ตัว แต่ตายเยอะขึ้นมาตั้ง8ตัวเจอถังเยอะโอเค ถือว่าดีนะมีช็อตแบบอู้ติดออกสควอตด้วย โคตรเฟี้ยว ปืนกูปาดทองมีแค่ส่วนเดียวที่สีทอง ขี้เกียจทำ skin นะปืนแค่ประสิทธิภาพมันก็พอแล้วรูปร่างอะไรตอนนี้ผมไม่ค่อยสนใจในเกมนี้ โอเค แต่ก็ไม่แน่นะ แต่ก็ไม่แน่ ถือว่า เป็นเกมที่ดีนะ เกมนี้แล้วก็ การเล่นของผม